โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็คือแบบ เออ คือแบบโอ้ย นี่ครับนี่นี่นี่จะถึงการันตีละ ที่ผมไปฟาร์มมาที่จริงอ่ะผมจะอัดคลิปเว้ยผมจะอัดคลิปเปิดเปิดปุ๊บคือผมไปลงลบไฟล์เว้ยเออก็เลยแบบไม่มีคลิปลงก็ตามมันครับอืม เอาเปิดเลยแล้วกันขี้เกียจรอ นี่เอลิส ต้นการันตีอะไรเงี้ยเปิดไปเลยครับแม่งไม่ได้แม่งมันไม่ได้เหลวอ่ะเอลิสอ่ะเอออุ๊ย เชี่ย เออแม่งไว้แฟกสุดท้ายเยอะ เอาคือเปิดตามล่าตั้งนานไม่ออกเว้ย โอเคสบายใจละ โอเคสบายใจแล้วครับ มาแป๊บหนึ่งเดี๋ยว อาจะไม่เสียงดังนะเพราะทำไอ้นี่ครับคอมอยู่โอเค ชึบแคปไว้ก่อน เพราะว่าถ้าไปแคปในคลิปมันจะไม่ชัด อ๋อมาให้ ช่างมันแล้วกัน ดีโอเค โอ้หมาเห่า สักทีสักที ตั้งตั้งโอ้ย อืม ก็หนึ่งนะรู้ถึง ได้แดกตั้งแต่ได้ตั้งสองพัน โอเคก็ถือว่าได้กับครบแล้วกันล็อกซี่มันกากเราไม่ใช่หรอ โอเค พี บี พี ไม่มีอะไรอัพเลย อัพแล้วกัน ตรงนี้จะ ว่า คือตอนเราไปมีไฟแน่นอน เจ้า เคลียร์โยกแน่นอนแหละ เออกินเล่ก็ อืมแป๊บหนึ่ง มาดูก่อน นี่คือผมเปิดช่วงเที่ยงคืน อืม อืมแป๊บนึงครับผมดูแลอันพันหก พี่เชี่ยเยอะไปเปล่าวะ ต้องไปเกียร์ดีอีกแล้วโอ้ โอเค โอเค เอ็น พี พี แล้วกัน อืมเล่นตามที่เล่นได้ครับ เออก็ตีขำๆไป อาจจะเล่นสักตาสองตา อืม หรือไม่เล่น เล่น เล่นนั่นแหละ ให้คลิปมันยาวนิดนึง สักห้าหกนาทีก็ว่าไป อืม ทีมนี้สู้ได้แน่นอนครับ คือว่าสู้ขำเนาะ อืม ไม่แอบ สบายใจขึ้นละ สบายใจขึ้น สบายใจขึ้นเยอะเลยแหละ ผมเล่นนี้สักตาสองตาขี้เกียจเล่นเหมือนกัน ได้เอ็นนี้สักที คือแบบ ผมท้อเลยอ่ะ เปิดมาเนี่ยโคตรท้อเลย ตอนนี้ทีผมไม่มีอมตะ อมตะไม่ได้ซีเรียสหรอก เออ โอเค เอาไว้วันนี้ละกันนะครับ อืม ขี้เกียจเล่น ขี้เกียจจริงๆเดี๋ยวผมดูกบก่อน ดูกบ อัลตร้านะครับ หกตัว เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้อยู่สิบตัว สิบเอ็ด โอเค สิบเอ็ด ถ้าหากบดำ ถ้าหากบแดงได้ ประเด็นนั้นกบแดงหายากนะ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ คือเดี๋ยวไม่มีคลิป บ๊ายบาย